ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดให้ฟังนะครับรีวิวหูฟังที่ใช้งานมาแล้ว Audio Technica M50 XBT นะครับผมจริงๆมันก็คือตัวของ M50 เนี่ยแหละตัวฟังนี้ที่ใช้มานานมันก็เป็นหนังจากโรงงานอ่ะเป็นหนังสังเคราะห์ไม่ใช่หนังแท้เห็นไหม ว่าหูฟังไหนก็ต้องเจอกันอย่างเงี้ยทั้งนั้นเลยเห็นไหมความลอกความแบบเหนียวอะกาวมันเหนียวมันลอกอย่างเงี้ย วันนี้ผมจะมา ลอง ใส่ตัวของฟองน้ำหูฟังนะครับโฟม ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู ราคาประมาณนี้เลยเอาเรื่องอะแต่ว่า อยากรู้ว่ามันเป็นของแท้หรือของแพงไม่ใช่ของแท้หรอกไม่มีอะไรของแท้หรอกผมว่านะ มันก็เป็นของจากโรงงานจีนทั้งนั้นแหละแต่ มันคุ้มราคาไหมนะครับซึ่งอันเนี้ยตัวนี้จะถูกกว่านะครับส่วนตัวนี้กี่ร้อยผมไม่รู้แหละไปดูที่ผมขึ้นให้นะ นี่ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ากี่ร้อยแต่ ดูจากหนังแล้วอะผมว่าหนังที่ให้นี่ก็คือแบบ เย็นนะนุ่มเย็นสบายแต่ว่าใส่ไปนานๆอาจจะร้อนเพราะว่า ตัวสเปคของหูฟังตัวเนี้ยมีขนาด driver ที่ใหญ่พอสมควรซึ่งมันอาจจะให้ความร้อน พอสมควรเลยนะเพราะรุ่นนี้ให้ความร้อนพอสมควรนะถ้าเทียบกับรุ่นใหม่มันจะมีตัวใหม่นะครับเป็น M50 XBT2 นะครับ พอร์ตตรงนี้จะเป็น Type C ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ยังแตะแล้วเข้า Siri เข้า ตัวของ Google Assistant ได้อยู่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเพราะผมเห็นมันมีปุ่มให้กดตรงนี้ด้วยนะครับตัวของ XBT2 นะ ส่วนต่อมาก็เป็นตัวแพดหูฟัง นี่ เป็น ear cup ที่เป็นหนังเขาบอกว่าเป็นหนังแกะ400กว่าบาท เนี่ยอันนี้อันเดียว400กว่าบาทแล้วสีมันแบบ น่าใช้ ก็เลยลองสั่งมา ลองดมก่อนนะดม กลิ่นเหมือนกันเลยอะวัสดุต่างกันนะเนี่ยความหนาของหนังเนี่ย จับดูอะนะ เนี่ย ดูหน่อยความหนาความโฟมความใหญ่กว่าอันนี้ตัวของเอียร์จะเข้าหูได้ดีแต่ว่าถ้าตัวเนี้ย มันแบบ มันพอดีหูผมเลยเพราะหูผมเป็นคนหูเล็กนะครับ หูไม่ค่อยใหญ่มาก แล้วก็ไม่มีติ่งหูด้วย มันก็ทำให้แบบ มันเข้ารูปหูพอดีเนาะประมาณนี้ถึงอันเนี้ย สบายไหมสบายนะ แต่ว่า ถ้าใส่ไปนานๆไอตัวของM50x อ่ะมันกดตรงโหนกแก้มเอ้ยตรงโหนกแก้มแล้วมันจะกดตรงหูด้านล่าง ตรงติ่งหัว ซึ่งมันจะเจ็บ ถ้าหากเป็นตัวนี้นะผมว่าอาจจะทำให้เจ็บพอสมควร แต่ถ้าตัวเนี้ยโฟมมันใหญ่กว่าและนุ่มกว่าด้วย เป็นหนังแกะด้วยแหละ ก็ทำให้ น่าจะดีกว่า แพงกว่าแหละง่ายๆพูดอวยๆมันหน่อย ส่วนตัวนี้นะครับเป็น ผ้ายืดๆเนี่ยเอาไว้ใช้ใส่ ด้านบน เพราะว่าตัวนี้มันลอกหมดแล้ว จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่ว่า ไม่อยากให้หนังของ Audio Technica ตัวนี้มันลอกไปอีกมันมากกว่านี้แล้วดูดิ เห็นนะทุกคน เนี่ย ลอกไปแล้วอ่ะ เนี่ยลอกไปแล้วอ่ะไม่อยากให้มันลอกไปแล้ว ทีนี้ขั้นตอนแรกเลยผมก็จะใส่ไอ้ตัวเนี้ยก่อน ก็ ผมซื้อมาเป็นสีเทาเนี่ยสีเนี้ยสีนี้ นี่เขาเรียกว่าสีอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวลองดูกัน สีน้ำตาลสีน้ำตาล ก็ใส่ประมาณนี้ก็ เป็นซิปนะครับ แล้วก็ พับมันขึ้นมา แล้วก็ใส่ ก็พับมันขึ้นมา แล้วก็ใส่ เอ้ยไม่ยากไม่ยาก เนี่ยโหรู้งี้ซื้ออันเนี้ยใส่ตั้งแต่แรกแล้ว นะ รู้เงี้ยซื้ออันนี้ใส่ตั้งแต่ครั้งแรกที่ซื้อมันอะ น่าจะช่วยโปรเทคแบบได้เยอะเลยอะนี่เราไม่รู้ไง นะได้ประมาณหนึ่งส่วนอันนี้ เราก็ทำการเดี๋ยวรื้อออกไปเลยนะครับนี่เดี๋ยวตอนนี้เราจะรื้อออกไปเลย ซึ่งรื้อยังไงไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อก็ดึงออกมาง่ายๆ โอ้เพิ่งเห็นข้างในครั้งแรกนะครับ เป็นนิ้วโอ้ยคราบมันเต็มไปหมดเลย เห็นไหมเห็นคราบมันตามขอบๆปะ เนี่ยเห็นไหม มีแต่คราบมันเต็มไปหมดเลยฝั่งนี้ด้วย หูมันอะ หูมันแผลบเลยอะโอ้ยดูดิ โอ้ยข้างในก็ต่างกันแล้ว โอ้ข้างในงาน ข้างในเนี่ยดีมากเลยเนี่ยดูดิการเย็บอะ ดูดิดูอันละ400ดิ โอ้ ชิปเป๋งเอ้ย เนี่ยโอ้ยให้ทุกคนเห็นหน่อย ดูดินี่อันละ400สั่งจากจีนนะแล้วดูของแท้ โอ้ของแท้ดีมากอะการเย็บทัชชิ่ง หูเนื้อผ้าข้างในก็แบบคนละเรื่องเลยอะ เอาไปสั่งรีเมคทำได้ปะวะ โอ้แต่ดูดิไอเนี่ย คราบ กาวยางมันหกเต็มพื้นเลย หรือว่าจะสั่งของแท้มาดีวะจากโรงงาน ส่วนนี้ที่เป็นคราบไขมันเดี๋ยวเราลองเช็ดออกก่อน เป็นคราบของพวกมันอะไรพวกเนี้ย เช็ดออกให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นหูฟังที่ผมใช้ฟังเพลงดูขนาด driver มันนะ ใหญ่ไหม ใหญ่พอสมควรเลยนะขนาด drive ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ข้างในผมก็สามารถ ที่จะถอดแล้วก็เปลี่ยนได้ตรงนี้เลยเนาะเพราะตรงนี้มันคงแกะไม่ได้มันคงถอดจาก ฝาตรงนี้แหละ เจ๋งดีเจ๋งดีมี serial number บอกด้วยนะครับ อ๋อนี่ไงขนาดไฟชาร์จก็คือเป็น200มิลลิแอม 5V นะครับ มีชื่อรุ่นบอกมี serial number มาเดี๋ยวเรามาทำการใส่ตัวแผ่นเลย ที่ผมจะใส่นะครับก็ขอเป็นหนังแกะก่อนเลยแล้วกันมันจะได้เข้ากับเซต อันนี้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้สำรอง ใส่ยังไงวะใส่จากด้านบนแน่เลย ว้าว success ว้าว successfully ยอดเลยสำเร็จไปหนึ่ง มันมีซ้ายขาวซ้ายขวาวะไม่มีเนาะ จะใส่ตัว400กันเลยนะครับ ตัวแพงตัวแพง จริงๆถ้าสั่งของสินค้าของมันเนี่ยไม่แพงเท่านี้เลย โอ้ทุกคนแบบ เดี๋ยวระหว่างใส่ไปผมขอพูดคุณภาพเสียงดีกว่าเมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยเมื่อกี้ตั้งใจมาก กลัวขาดไม่ใช่หรอก ก็คุณภาพเสียงของ Audio Technica ตัวนี้นะครับจะให้เสียงแบบไม่แฟลชเท่าไหร่นะเพราะว่ามันมีตัวของเขาเรียกไงนะการ ไม่ใช่พูดการดิมันมีของ color เรียกว่า color ของตัวหูฟังตัวนี้เขากำหนดมาให้แบบ ฟังเพราะฟังง่ายแต่ถ้าใครต้องการเบสนะตัวนี้ไม่ใช่เบสหนักตัวนี้ ให้แนวแบบย่านกลางอะครับออกกลางๆ ใสๆหน่อย ไม่คลีนไม่คลีนผมใช้ฟังเพลงที่ผมชอบก็ ของ Tattoo Color นะครับของ ทั่วไปอะครับ ที่ผมฟังเทียบนะผมก็ใช้ Polycat Tattoo Color แล้วก็วงต่างๆที่ผมชอบ นะฮะ ก็ เฮ้ยผมเห็นพี่ดิม Tattoo Color ก็ใช้ตัวนี้นะm50xbt เนี่ย ผมเห็นเขาใช้อยู่นะ ก็น่าจะดีนะครับก็เลยซื้อ แต่ผมซื้อก่อนแล้วล่ะ โอ้ยยากมาก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งผมใช้ Audio Technica ก็คือตัวของ หูฟัง In Ear ตัวเล็กเลย เป็น ไอ้ 50i ครับผมเป็น In Ear ตัวนั้นก็มีปัญหาพอสมควรเลยนะ ตรงสาย A to DC ที่มัน ผมว่าราคามันสายราคาแพงไปหน่อย สายอัปเกรดนะครับ ตัวหนึ่งต้อง 3,000 หูฟังแค่ 3,000 สายราคา 3-4 พัน โอ้โหผมว่าแบบแพงอะ่ะ แต่ถ้าใครจะไป สุดในรุ่นสุดในตัวของ สายของตัว Audio Technica ไอตัว A2DC เนี่ยก็ ผมว่าก็สุดดีนะ สำหรับราคาแล้วก็คุณภาพของหูฟังที่เราจะไปต่อได้ในสายนั้นนะ ถ้าหากว่าใครมีหูฟังนะครับ ที่มันใจเจ๊งหรือว่ามันมีราคาสูงพอสมควร อย่างตัวนี้ก็ราคาพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ผมชอบเรื่องคุณภาพเสียงในส่วนตัวผมก็เลยลงทุนว่าผมลงทุนสัก ประมาณ1,000เพื่อที่จะรักษาหูฟังตัวนี้รักษาเสียงตัวนี้ที่ผมชอบเอาไว้นะครับ จริงๆมันมีตัวใหม่ออกแล้วล่ะที่ผมพูดไปนะครับ ว่าเป็น USB Type C แต่ผมคิดว่า มันยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันก็เป็นรูปทรงเดิม เพียงแต่ว่าเขาเพิ่มพอร์ต จากตรงนี้เป็น USB เห็นไหม USB B ธรรมดาเนี่ย ก็เป็น USB Type C แล้วก็เพิ่มปุ่มมาปุ่มหนึ่งแทนการน่าจะแทนการใช้สัมผัสตรงนี้เนี่ยแทนการใช้สัมผัสตรงนี้นะครับ ขออภัย ปกติมันต้องกดตรงนี้แล้วขึ้นเสียงติ๊ดิ้ง แล้วก็สามารถคุยผ่าน Google ได้ แต่ก็น่าจะปรับปรุงในเรื่องของไมค์ด้วย เพราะไมค์ตัวนี้แย่มาก ต้องยอมรับว่าไมค์ของ Audio Technica หรือหูฟังประเภทนี้โคตรแย่ เพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยไมค์มันอยู่ตรงช่วงเนี้ย ผมถามตรงนึงถ้ามาอยู่ช่วงเนี้ย ปากเราอยู่ช่วงไหน ปากอยู่ช่วงนี้รวมหูฟังนะ นี่สมมุติวางเป็นแมทริกนะ อย่างนี้นะ เราใส่ คุยอยู่ ปากเราอยู่ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ แต่ไมค์อยู่ตรงนี้ เสียงมันจะรับยังไงมันรับยาก เวลาผมใช้หูฟังนี้ผมยังต้องป้องปากอย่างนี้เว้ยเพื่อให้เสียงมาสะท้อนที่มือแล้วก็มาเข้านี่ มันต้องมีเทคนิคอย่างหนึ่งด้วยเวลาคุยกับหูฟังตัวเนี้ย ซึ่ง เดี๋ยวผมก็ จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยละกันเพราะมันไม่ได้มีอะไรแบบมากมายแค่เปลี่ยนให้ดูแล้วก็มาเล่าให้ฟังเฉย ว่าประสบการณ์การใช้มามันว่าคุ้มค่านะ เวลาผมขึ้น BTS หรือไปไหนมาไหนผมฟังเพลงสนุก ผมไม่ชอบ in-ear ด้วยแหละเดี๋ยวนี้ เพราะว่าจากการที่ผมใส่ in-ear แล้วมันเจ็บข้างในก้นหูอ่ะ เราก็ลองมาลองใส่อันนี้ดู มันก็ทำให้ผมได้ใส่หูฟังได้นานขึ้น ผมเป็นคนชอบใส่หูฟัง เป็นส่วนตัวเวลาทำงานผมก็จะใส่หูฟังไปเลย เช้าเย็นๆทำงาน 8 ชั่วโมงก็ใส่หูฟังเนี้ยเรื่อยๆ ถอดออกคือตอนไปกินข้าวเผลอๆวันไหนกินข้าว กินในออฟฟิศก็ไม่ถอดก็ใช้ตัวเนี้ย ตลอดเวลา ผมว่ามันเป็นหูฟังที่คุ้มค่านะครับ ถ้า ใครต้องการที่จะหยิบมาเป็นเจ้าของนะครับสำหรับคนที่ ไม่ชอบฟังเบสลึกเท่าไหร่ชอบฟังเสียงกลาง เสียงใสๆนักร้อง คุ้มค่าครับ แน่นอน เพราะว่าด้วยของ Audio Technica เป็นแบรนด์ ชั้นนำทางด้านเครื่องเสียงต่างประเทศก็ใช้เยอะ ผมได้ยินจากต่างประเทศนี่แหละว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นด้วยก็ผมว่าผมไว้ใจในระดับหนึ่งว่ามันต้องดีแน่นอน
แนวตรงบ้าง คุณภาพเป็นอย่างนี้ นี่หน้าตา Audio Technica M50 XBT ตัวขอโทษทีนะให้ข้อมูลผิดไปหน่อย ผมซื้อตัวเนี้ยตั้งแต่ 2019 ก็ 19 20 21 22 4 ปี 4 ปีอะกว่าหนังมันจะลอก ของผมนะ ผมยอมรับว่าผมเป็นคนใช้อาจจะไม่ถนอมมาก แต่ผมใช้ 4 ปี กว่าหนังมันจะลอกใช้เวลาประมาณนี้ ผมว่าคุ้มค่าอยู่นะ สำหรับ ฟองน้ำอะของหูฟังที่เป็นตัว original อะที่มันให้มาใช้เวลาประมาณ4 ปี ถ้าใครอาจจะฟังในที่ร้อนกว่านี้ หรือว่าในที่ที่แบบ อับชื้นมีเหงื่อไม่ทำความสะอาด ผมว่าอาจจะอยู่ได้สั้นกว่าผมหน่อย แต่ผมว่าผมโหดแล้วนะ เพราะว่าผมเอาไปขึ้นเขาเดินป่ามาด้วยแต่ไม่ได้ไปภูกระดึงหรอกเอาไปที่อื่นมา แล้วก็เอาใส่รถก็ติดรถไว้รถก็ร้อนๆอะมันก็อบๆก็ใช้เวลาประมาณ4 ปีกว่าจะลอกหมด ทีนี้ราคาที่ผมจ่ายไปผมว่าคุ้มค่าไหม ผมขอตอบตัวผมเองนะว่าผมคุ้มค่า เพราะว่า ด้วยหนังด้วยคุณภาพแล้วอะผมว่าผมยอมจ่ายได้ในราคา 400 นะสำหรับไอ้หนังห่าเนี่ย แล้วก็เรื่องคุณภาพในการใส่นะครับ พอดีกับหูผมเป๊ะเลยรูข้างในอะไอ้ตรงที่เขาเว้นไว้ตรง ear cup อะพอดีมากแล้วก็ตรงเนี้ยสังเกตดูมันไม่กดหูเลย ซึ่งไอ้ตัวของ Audio Technica ตัวเก่าอะครับ สันของมันอะตรงโฟมอะมันบางแค่นิดเดียวเลยดูดิ มันบางแบบบางมากเลยอะ ซึ่งถ้ามันบางอย่างเงี้ยตัวลำโพงมันจะกดหูเราตรงในช่วงที่ผมจี้เข้าไปอะซึ่งหูฟังตัวเนี้ยเป็นหูฟังที่กดหู อย่างเงี้ยพอสมควรเลยนะ มันไม่ค่อย work อะ ตอนแรกใช้ก็มีความทรมานใส่ได้แป๊บเดียวประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงสำหรับผมนะผมใส่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ต้องถอดแหละแต่ ต้องยอมรับว่าหูฟังตัวเนี้ยไอ้ ear cup ตัวเนี้ยใส่แล้วแบบ เหงื่อออกหรือร้อนอะไรมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะมันก็ใช้ได้อะแต่ ตัวเนี้ยอย่างแรกที่ผมรู้สึกตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแอร์นะอยู่ในห้องที่ร้อนประมาณหนึ่งอยู่หน้าคอมด้วย โห อุณหภูมิใส่ได้ประมาณสัก2 ชั่วโมงไม่เกินกว่านั้นน่ะเหงื่อท่วมตั้งแต่เช้ามาเนี่ยลองดูเหงื่อท่วมเลยนะ ต้องถอดออกเป็นระยะระยะแล้วก็คอยซับแต่ถ้าใส่ในห้องแอร์ก็อาจจะได้นานกว่านั้นแต่ก็ต้อง คอยถอดบ้างมาเคลียร์หูบ้างนะครับ ก็เท่านี้แหละมีรีวิวให้ดูประมาณนี้สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับแล้วก็แนะนำอีกทีหนึ่งนะว่าถ้าใครที่อยากจะใช้หูฟังหรืออยากจะซื้อหูฟัง แนะนำว่าซื้อหูฟังที่เป็นรุ่นที่เขาแบบยอดฮิตยอดนิยมลองไป search ดูก็ได้ top chart หูฟังสตูดิโอ top chart หูฟัง everyday use นะครับก็จะมีรุ่นประเภทเทือกๆเนี้ยตามราคาโผล่มาให้เราเห็นอยู่เป็นประปรายแล้วก็ เทคนิคในการซื้อนะครับผมก็จะ search ก่อนว่ามีอะไรสำรองไหมอย่างเช่นมี ear cup ขายไหมมี ตัวเสา ตัวโครงหูฟังขายไหมถ้ามีขายก็ถือว่าเราโชคดีเพราะถ้าเราทำพังทำหัก การส่งศูนย์บางทีอาจจะไม่ได้ซ่อมให้เรา 100% ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบซ่อมของเองอยู่แล้ว ชอบตัดแต่งเองอยู่แล้วก็ ลองซื้อมาถ้ามันพังเราก็ซ่อมเองได้นะครับเพราะมันก็ไม่น่าเกินบ่ากว่าแรงของเราถ้ามันเกินกว่าแรงของเราหรือมันหักแบบหักกับซ่อมไม่ได้เลยอาจจะต้องเคลมแต่เคลมก็คงเคลมไม่ได้หรอกก็คงจะปล่อยหูฟังนั้นพังไปเฉยๆนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ